สวัสดีครับ FC ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา จากงานวันนี้นะครับ น้องแอ้มถือว่าเหนื่อยพอสมควรนะครับ แต่ด้วยความเป็นชลธิชา ยังไงก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอน จากภารกิจในวันนี้นะครับ ที่ใส่เสียงที่ห้องอัดสบายใจตั้งแต่บ่ายโมงไปจนถึง6 โมงเย็นเลยนะครับ จากนั้นก็รอชุดใหม่และได้ใส่สมใจจริงๆ และงานต่อไปก็ไปที่ระเบียงอีสาน ถือว่าเป็นภารกิจปิดท้ายนะครับ แต่ก็ชื่นใจที่ FC ทุกคนมารอชมน้องแอ้มมากมายเลยทีเดียว และขอขอบพระคุณผู้ชมทางบ้านที่เป็นกำลังใจให้น้องแอ้ม ถึงแม้จะไม่ได้มาชมด้วยตนเองนะครับ ขอขอบพระคุณที่ส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องแอ้มเรื่อยมา และขอขอบคุณเจ้าภาพใจดีในวันนี้นะครับ โอกาสหน้าคงได้ขึ้นเวทีแห่งนี้อีกครั้ง ขอบคุณครับ หากคุณผู้ชมนะครับ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของเรา ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย สวัสดีครับ